สบายดีอีมี อีเหนามึง
สบายดีพี่น้อง
มะกอกกูสิฮีดมึงแหละ
พ้อกันช่วงค่ำๆพี่น้องนะ ตอนนี้กำลังรอถ่าอำมาลากาศ
มะกอกกูสิฮีด หมายความว่าอะไรซั่น มาแงกนะพี่น้องเอ้ย
หึ
เขกกะบาลนั่นเด้ เขกกะโหลก เอ้า เขา
ตอนนี้เขามาเอาของ
เขาก็เบิ่งเขาแซวๆอยู่
ไปเอาของมาแล้วแว่แว่สิเอาเป็ดเขาบ่เคยเห็นหน้า เดี๋ยวเขาสิลงมาเบิ่ง
เอ้า กูสิอาย
ตอนนี้ถ่าอำมาลากากีอยู่
หลาดเด้อ
โอ้ย
เฮ้ย เราเป็นไผข่อยคือหน้าคุ้นๆ ผู้ราคายเป็ดนี่
เรื่องสารเอื้อยข่อยอันนี้
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเป็ดอัมรากากี
มีเด่นมาเบิ่ง
เอฟ ซี ของนาง บ่ บ่ฟ้าวให้เบิ่งให้นางมาซะก่อน เอฟ ซี ของนางเตรียมกลืนน้ำลายถ่าโลดเอ้า <laughs> เว้าบาปหลายเนาะ เด้นั่นแหละ ที่เห็นอยู่หั่นแหละพี่น้อง เขาเจ้าขายเป็นโล ดีแต่ ดีแต่แบบว่านางมีบ่อนซื้อเนาะ อัน โลละแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ย ส่วนมากนะ บ้านแถวนี้เขาเจ้า มักใช้แต่เงินบาทเดะ แต่บ่แม่นว่าสิลืมเงินกีบดอก เงินกีบก็ใช้ แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็ใช้แต่เงินบาท <coughs> บ่แม่นว่าอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ โอ๊ย ใช้เบิดว่าแต่มี อ้าว อีจ่อยบ่น่ะ มันมาแต่ไสวะ สาคร <laughs> ไปถ่ายเอาเต็งอุ้มลูกเนี่ยซั่น เอฟ ซี ตัวนั้นน่ะ อำมาลากากีขึ้นนั้นมาใช่ปะ กล่องนะบอกให้มาปาอยู่พี่ก็อุ้มไปพุ่น อืม อยู่ด้านหลังเขาเจ้าเอิ้นมา ให้สาครไปถ่ายคลิปว่าซั่น นางนี่ก็อายหมุดไปแล้วพุ่น พวนหมุดไปแล้ว ไปหอบทิพย์หอบแดนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับเจ้อัมรากากี อืม กระดอกกระเดี่ยม ขี้ตมเต็มแข้งเต็มขาอยู่ เส้นทางมรณะ เจอกับนางพาลุย สามนาทีผ่านไปเจ้อัมรากากียังบ่มา เอาไก่สีกัน พูน พูน อืม สียากสีเย็นปานนั้นบ่ อืม เอ้า เฮาคือบ่เคยเห็นว่าไก่อิหยังคือเป็นแนวนั้น มันแม่นไก่อันนี้เฮาอยู่บ่วะ ไก่สีกันเอาไว้ กูฮู้ได้ว่ามึงอาย กูฮู้ว่ามึงอาย มึงไปหลีนะฮะนะ มึงอายชาวบ้าน นางอาย นางอาย เขาเอิ้นใส่นาง ปมิตยะติโกโหติยะมึงทางนั้นแถวนี้ สาวแองจี้ <laughs> แนมมาบ่ได้แหล้ว คะแนนมาบ่ได้เดี๋ยวมันสิเสียอัน เอ่อ มันสิเสียศูนย์ หนทางบ่ดี ไปหลีหนังพู้นแหละ มาละ กระเทยตื่นงัวเมื่อกี้นะ
สวัสดีค่ะ มันจะเป็นจะว่าบรากากีจ้าราชนีแห่งทุ่งเป็ด
ผู้ผู้ผู้ทั้งผู้ เอฟ ซี เจ้านั่น
ยะ
เอฟ ซี
บอกมึงก่อน
เอฟ ซี ของนาง อ้าโต น้ำออกบ่อวะนี่ฮึ น้ำออกบ่อบ่
ลืม ไม่ใช่เป็ดนะ
<laughs>
เลือกเอาตัวโตน้อยๆได้คอยรู้แปลไปตัวใหญ่นั่น
เอา
เอาไปเบิดโลด
พูนผู้สิจ่ายพูนเจ๊ใหญ่พูนยางมานั่น
นั่นพุ่นพุ่นพุ่น
ตัวใหญ่ก็มาต้มตัว
เอาเมื่อดับมาตุมันก็พอแจ้วเลย
ไอ้บ้า
อยากจะโตเอาเบิดบ่
เอาเบิด
เพิ่นสิขายเบิดบ่เลย
เออ
โอ้ยเอาเบิดขายเบิด
เออเยี่ยม เอาเบิดขายเบิด
นี่จับใส่ถังนี่ ไว้
โอ้ย เจ๊แน่มา หมุนบ่นะสุ่มเขาเจ้านะเออ
โอ้ยฉันเสียนะก็ ใส่กระซุ่มเห็ดนะ
ยาไหน ยาไหนยาไหนจุ่มไก่นะเธอ
เอากระซุ่มเขา
บอกเป็ดน้อยมันก็ตัวใหญ่ค่ะ
เป็ดผูเลย
เจ๊เบิ่งดู มันมีเป็นแม่จักโต
ส่วนมากมีแต่เป็ดแม่
ส่วนมากมีแต่เป็ดผู
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆนะ
เป็ดแม่ก็มีอยู่เป็ดผู้ก็มี
โอ้ยมีขี้งัวเด้
ฐานเครื่องตัวเครื่อง
เป็ดผู้ก็มันใหญ่กว่าแห้งแล้ว ขายในราคา
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกโต
โอ้ย เธอนั่นเลี้ยง
สิบเก้าตัว
เลี้ยงเลี้ยงหัวอาหารมาจาก
ไหน
อยู่ในนี่สามตัว
เออ
กินห้ำ
เขาเลี้ยงเป็ดไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารชัดเจนเคลียร์นะ อืม
เอามากินน้ำกินเด้อเด้อ
พี่น้องจ๋า บ้านในเจ้อัมรากากีจะเป็นเจ้าของสวนสัตว์
พามเป็ด
สัตว์เลี้ยงฟาร์มเป็ด ว้า
ฟาร์มเป็ด
อีห่ามึงสร้างน้ำหนักขึ้นนะฮะ
<laughs>
น่ายามันแพง
ยางนางยามันหนัก
คนขายเขาก็สลาดตัวแล้วเขาก็เกลือก่อนขาย
เกลือต่อหน้าต่อ เกลือต่อหน้าต่อตาเลย
บ่ได้แล้วมาเอาข้างนอกก่อนนะ ข้างในป้าไว้
ให้ตัดแล้วตัวละสองขีด
มาจับกระสอบนี่
มันนักแล้วอาหาร
โอ้ยตัวโลกคุณนะ
เออไปไป เจมาจับเป็ด
ยอดตัวละโล
จับจับเขาสุ่ม
มัดขาเลย
มันเป็นบ่าวเป็นสาวมาเลย
ขามันเลยนะแล้วก็แต่ขี่มันไปเลยนะ
ค่อยเด้อค่ะมัน
ให้ขาหนึ่งเลย
จ้วงไว้ตัวหนึ่งจ้วงเป็ดผูไว้ตัวหนึ่ง จ้วงไว้ปลานิ่ม
เอา มันสิบ่ไปบ่มัดขามัน
โอ้ยไปมัดกันเลย
ไปดอก
เขากระสอบ
เอาสิคังไปมันบ่ตาย
อื
อัดไว้แล้ว
ม ตื่นตายเลย
อย่าบอกแล้วกระสอบเดียวใส่เบิดสิบแปดสิบเก้าโต
บ่เลยเฮ้ย
ใช่เบิดจับนะนี่จับนะนี่ท่าน
มันกระจายโพโลเบิด
บอกเขาเสียเมื่อแนวไหนถามซะก่อน
สมมตินักที่จักโลนี่นะ
คุณเจ
กระนักแล้ว
เจเอาจากโตเกาะ
หาโลน
มีจากโตเกาะสิบเก้าโต
จักโตละสามโต
เจเอาสิบ เฮ้ยห้าสองคนเอาเก้า
ไปกินนะแม่จูโอ้ย
พระเจ้าเสียไว้ตัวหนึ่งก็ได้
มันจะบนักนะไปกิน
เออ ห้าสองคนเอาแปด มีแต่ตัวงาม
ไอ้นี่เขาจะเอาไปเลี้ยงได้รถเฮาเด้อแถมมาจากโตสองโต
เอา
เลี้ยงกับพุ่งมันเลี้ยงแพงเดี๋ยวนี้
อืม
เอาไปเลี้ยงซื่อๆแล้ว
เรียกชื่อเรียกโอ้ยเรียกนี่เขาเรียกชื่อบอกกินหัวอาหารไตสูตร เรียกของเกลือเซ็ตหมดไหน
ของเป็ดเกลือเนาะมันเลยจับง่าย
เอง เอา ไปซับยันไปแบบ
ใส่ตัว
จับดีๆแน่ มันไม่เข้าฮีเช่นไหน
<laughs>
โอ้ย
เจ้าค่ะ
หยันขาสู่ผู้ชายกินมากกว่า โลละแปดสิบบาทพี่น้อง
เป็ดญาติ
ตัวหนึ่งนี่ก็จะกว่าสามโลผมจะเฮ้ย
มันหนักหนัก
อยากคุบอยากคุบอีตรง
นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยปลอบปลอบเป็ดมันมาปลอบ <laughs> บางเจสิละซอยเจลาลาลา เจโดดเลย เจโดด
<laughs>
เออ
กัดคอมัน
มีโลป่านี่
โลปลายเป็ดบ่ฮอดช่องโลดอกเป็ดนี่
ปลาตัวละปลา
ก็ไปคูณเบิง เงินน่ะพอไหม โดดแล้ว
ทำไมจะไม่พอ
อืม
เบิกมาตั้งหมื่นหนึ่ง หักขามันก่อนเจ๊
อืมราคาคือกบคือเขียนนี่ว่า
หักขาจะใส่กระสอบ
ว่าไป
โหดร้าย
อืม
มือหักมัดไว้ในกระสอบแล้วมือเช้าพอจะแก้
<laughs>
มาคืนนะจ๊ะ
โอ้ยเขาว่าจะจ่ายเงินแล้วนะเขาบ่ได้สอนน้องไผเด้อ
<laughs>
เอาขึ้นเก่า
เอ้ยเอาคืนไว้ปัญญังนี่เอาไปแล้วไม่ไป จับปลากระสอบ
เจ้าหันได้แล้ววะ เบิดแล้วบ่เป็ดเข้าบ่อน
หัวเจ็ดกูเจ็ดใหญ่แท้บอนเอาไว้ปัญญังเนี่ยหั่นน่ะ
เป็ดแม่ อยู่ในหกกับสาม
เจจะพอแล้วสิบโตหอดแล้ว
หนึ่งก็สาม
โจเลย
จับบรินับเลยมันชื่อตัว
หนึ่ง สามสี่
สี่ที่จังหวัด
สีขาวนะเขาเอาเฮ้ยเป็นแม่ขาวๆนะ
บ่
อืม
สามนั่นเอง
เอาสีเอาตัวสีขาวนะ
สี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็สามเนาะ
สี่
สี่บ่
แสดงว่าเป็นแปด อยู่หันสามเป็ดสิบเก้า
อืม
แม่นบ่หกยุ
มีแต่ตัวผู้บ่ได้นี่ในนี่ ผู้หรือตัวแม่วะ
ตัวผู้นี่ผู้เบิด
อืมมันใหญ่ๆ
เบิดอีก พูดไปเอาให้ไม้คอยช่องโตนะฮะพอดีเป็นซิปนะ
เอาเป็ดเอาเป็ดผู้นี่แหละมันจังดี
เออ
บ่ได้ไปแย่ง
ขายก็ได้ราคา
อืม
ของคุณแม่ฉันก็มีเป็ด
อย่าไปเอาเถอะ อืม
เป็ดผูฉันจะไปซ้ำฉันมีพอพันธุ์อยู่
อืม อืม
ไป แม่นดอก
ยังคะอย่ามาตอดนะเสกกระเทยมาซ้ำเป็ด
<laughs>
เหรอ
แล้วก็จันยีค่ะฉันมีเป็ดปูค่ะสามเองว่ะ
มันมีแต่ตัวผู้นี่เนาะ
เบิ่งบอกตัวผู้
ตัวใหญ่นี่แม่นเบิด
ตัวใหญ่
<coughs> แม่นเบิดอยู่ในสุ่มสองสี่หก
เป็ดปูก็เอาเลยนะ เกี่ยวเขาเขามาซื้อเขา
อ๋อ
สลองปีใหม่ก็ไปซื้อ
และตกลงเอาเบิดบ่
สิซื้อไปสลองอันสองหมื่นซับ
ไม่สงกรานต์นะคะสิ่งอย่างอย่าง
บ่
เอามาหมดเลย
อ๋อ
เอาออกมาเลยเฮ้ย
เออ
ใจขนาด
เออก็แม่นความลาวหั่นแหละ
เดี๋ยวสิจ่ายเอง
อืมเยี่ยมมากกูมักจังซี่แหละ
เขาขายเบิร์ดเก่าเบิร์ดตัว
แปดทิปละค่ะรู้ไทยแล้ว
ไอ้ จะโตไอ้ฮะซื้อไปเลี้ยงเลยไอ้
บ่ว่าอะไรเงิน
เขาไม่ได้ซื้อไปแจก
เงินบ่แม่นพี่น้องนะความสัมพันธ์ยังคือเก่า
อืมจบ
เขาบรินับญาติมาเนี่ย
ความสัมพันธ์เฮายังคือเก่า
ไม่เหมือนเก่า
<laughs>
จำไว้เพีย
ใส่แล้วก็ใส่
ผูกปากมันเลยนอนลงตัวนั้น
พอแล้วบ่
พอแล้ว
หาตัวบ่
เงินสิพ่ออยู่เฮ้ย
บ่พ่อก็ติดไว้มื้อหน้ามาจ่ายก็ได้
เออคันมือหนามาจ่ายได้นะโอเค
มึงมาเบิด
มันแม่นความเจ้านะ
บ่ฮอดดอก บ่พอท้องสามพันบาทดอกซำนี้
เทศหาพัน
<laughs> เอาไว้ให้ปานนท์ในเด้อตัวนึง
มีจะพันละเจ้เอามาจ่าย
ตัวไหน ตัวใหญ่นะ
ตัวผูก็ได้
นี่ตัวนี้ปล่อยป่ะนะ
ไม่เลย
เป็ดเฮาละวันนี้
มันก็จับจับจะเก็บไปเป็นจับ
<laughs>
โอ้ยเป็ดโถ
โมเมนขายแล้วเมื่อไหร่ไปตามมาเป็นนะคะ
บ่แม่นแต่ของเฮาน่ะ
อย่านะคะ
เป็ดไปย่างมากกว่าเป็ดเจ้าของ
เบิ่งในปีกมันจนหุ่มก้นจนชุด
หุ่มกับเป็ดฮอบหุ่มนับเบิ่งก่อนเด้อแต่ละสอบเด้อ
เอา
เอานะเบิ่งเอานะเบิ่ง
จบพี่น้องเจ๊ออกมานับดิ
มีแต่เอาข่าวลง อืม
ฉันว่าไปเธอแหละมันจะมาหาหมู่มัน
เออท่านอย่าขึ้นมันสิมา
แมนนั่นแหละ
เออ
นี่นะ
จับลงกระสอบ
เอาสองตัวนะเจ๊
ป้ากับ สองคนเฮานี่ก็คักเนาะ
คนเสียไหวแปรพัน
เบิ้งให้เบิ้งแน่
เบ็ดเป็ดลง
อยู่นี่หาจักตัว
อาแม่นลีดาเฮ้ย
อยู่นี่สี่ เป็นเฮาสิบเก้าตัวอยู่นี่สี่
เออน้ำโลดน้ำไหม
มีหันหาเก้า
อืม
เก้าอยู่นี่ใช่อยู่นี่สามบอก
อยู่นี่
ในสอบเคี้ยวเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเฮาสิเบิ้ง
คือจังหวะหาตัวนั้น
ห้าตัวนี้สี่เคยกระทืบเลยเด้
หาเฮ้ยหาซี่นี่นั่น
กระทืบเลยเด้สิบเก้า
เฮ็ดบ่พอเศร้า
รวมเบิดแล้วบ่แม่นเป็นเศร้าหรอ
สอบได้ก็ได้หาสอบได้ก็ได้หาอยู่ในกระชุ่มก็ยังตั้งหก
อืม
คือสิได้หลายใช่ปะ
เป็ดเขาน้ำหมดจ้ะ
เดี๋ยวสองสี่อยู่นี่
สี่หรือห้า
สี่ตัว
สี่สี่สี่
สีอีกไปนับ
อยู่นี่สี่
หัวมันอยู่
สี่แล้ว
แปด
เป็นแปด
ใส่แบบนั้นกระสอบละ
ห้ากับ สาม
กระสอบละสี่ตัวสี่ตัว
สี่
อืมสอบละสี่
ช่วงใส่ไปใส่ไปช่องสอบละหาละหกเลย
หนักบ่วะ เบิ่ง
เติบ บ่ได้ใส่หัวอาหารได้นี่กับบ่ปานใด
อืม
มีแต่เป็ดแม่
ก็เติบหนึ่งอยู่ใครแต่บอกไก่
ได้เยอะบ่
<laughs> มันเป็นไก่นี่ห่วย เรียบร้อยฮะ
เอาเกลือนะใส่เขาเขาเขาเจ้าเขาน้ำบ่
ข้าวน้ำ
ปกติกะ
อืม
มันจังนานย่อย
มันจังนั้นอย่า
เกลือมันหนึ่งช่องเท่าไหร่นะเกลือ
สอบนี่ก็สี่
ฮะ
สอบนี่ก็สี่
ยังตัวหนึ่ง
สี่สาม
สิบสอง
นี่แม่นแล้วนี่มันมาค่ะ
สิบสอง
สี่สิบหกสิบแปดเออสิบแปดนี่
สามสี่ หกเจ็ดสิบแปด
อืมแต่ยังวะข้าท่านมันโมมาหาหมูมัน
สิบเก้าตัวนั้น
มันแม่นบ่เฮ้ย
หนา อู้
จับขายรถก็ไปเคลียร์กันเจอำลากากี
ก็คือข่อยบ่เคยเจอหาหมดคน
เป็ดเงินไอ้เหี้ยแสดงว่า
ไปเคลียร์กันเพื่อนผมบ้าน
เงินอีกตาย
นับไม่ก็คักด้วย
ฮะ
นับไม่คักด้วย
แม่นแท้เลยนอน
โอ้ ย ไอ้ท่องเป็นคนจับลง
ฮะบักกะกะ กะกะ กะกะโลดป้าไว้ให้ปะนุ่นก็ได้ตัวนึง จับจับจับนี่กระสอบอยู่ใช้
ครับ กระสอบไม่ใช้จับ
เอามาที่ดอกกระสอบ
เจ้าไว้ใช้กระสอบ
อ้าวว่าไม่ได้เอากระสอบ
หัวตู้เอาซื้อมากระสอบ
โบแล่นเลื่อนใช้เพื่องนะ
มันมาหยาบอกมันสิมากินหยา
นี่เสียเพชร
บ่จังมารวมอยู่นี่แล้วมันจะกัดได้
อืม
กัดคนในแบบป้า
เอา งัวกัดคน
งัวเป็นว่อ
เจ๊กัดมันคืนโลด <laughs> หนักเติบไหมเนี่ย ต่อไปกับพี่น้องก็มาสื่อน้ำเจอมรากากีเด้อพี่น้องเด้อง่าย
เจ้าของฟาร์ม
ๆอืม
ขายบลงนะคะเป็ดถ้าฉันได้เรียก
โอ้ยจื่อไว้เด้อคำนี้นะเฮ้ย
ฉันจะเรียก
เฮ้ยจื่อไว้เด้อคำนี้นะห้างพักก็จื่อไว้
ก่อน เขาเจ้าให้กินหัวหารอีกชอบหนึ่งไงเป็ดนะ
มันก็รูปได้ซื้อนี่ก็แพงแล้วจะไปซื้อหัวหารอีก
แต่กันเลี้ยงแต่น้อยมันตายมันลุกเลย
บ่แพงนะเจ๊บ่แพงนะปกติเขาขายแพงกว่านี้เด้อ
ห้าสิบโตตายยังเหลือเป็นสามสิบกว่า บ่ลุกบ่ซั่นน่ะ
อืม
โลแล้วตกลงโลละหกสิบนะ
จะบ้าเสียติเข้ากันกินไปให้เด้
หน่วยเนี่ยโอ๊ยเนาะ
เอ้ย
การการต่อรองสินค้าของนาง นี่กระสอบบ่แม่นติเจ๊นะนั่นน่ะ
สองสี่ ลงสิบโล
อืม
นี่อยู่ขันค่ะ
อย่าติงเอ้ยเอายังมาจับดีเอ้ย
บอดซาว
เป็นหมื่นผมบ่จังนี่
สาวโลเป๊ะ
ซาว
พอแล้วปันเช้าพอดีเลย
สาวโลเป๊ะ
ซาวเป๊ะ
กระซิบเก้าคือเก้าค่ะ
โอ้นี่โอ้ย
เออสิบเก้า
เออ
คนนั้นนี่
กระสามโลหนึ่ง
อืม
สิบเก้าเนาะ
เออสิบเก้า กดไว้
มาคิดมาเบิดคิดกลัวอะไรเนี่ย
อืมเจ้อัมรากากีเป็นแม่ค้าเลยเด้อบัดนี้
กลายเป็นเจ้าของฟาร์มเป็ด
อืม
นี่นะมันจะอยู่ ชูจะทิ้งด้วยชูจะทิ้งด้วย
สอง
ซาวสี่
ซัสซี่รถนั่นน่ะ
เจ้าสี่
เออสองพัน
<laughs> โอ้ยคนขาย
เซาสี่กับกระสามโลหนึ่งเด้
เก้าหกหนึ่งเอาก็เป็นสาม
ซาวสาม
เซาสาม
บวกซาวสาม ซาวสามเท่ากับ
สาม
คูณ
สี่สิบสองโล
คูณคูณ
ทั้งหมดสี่สิบสอง
คูณแปดสิบ
คูณแปดสิบบาท
สามพันสามหกสิบ
สามพันสามหกสิบ
หยุดบ่ต้องต่อ
สามพันสาม
จบ
หกสิบบ่เอาดอก
สามพัน
น่านเจ้เพิ่นว่าหกสิบบ่เอา
บ่ค่อยบ่เอาหกสิบบาทนะป้า
อืม
บ่เอาเมื่อเอาเมื่อเอง
อืม อืม
ใจดำไรนี่
บ่ต้องบ่ต้อง
เจ้าน่ะเป็นคนเสนอให้คอย
เอา
เสนอเนี่ยไหน
มันคือว่าเป็ดใหญ่กูนี่
อ้าว
เอาไปขายยกคอก
อ้าว
มันจะไปเลี้ยงยังเป็ดน้อยนะมันยากนะมันตาย
อ้าว อ้าว
โอ้
เอ้าตอนไหนอยู่นี่
มันกูซื้อพันพยายามเมื่อส่ง
โอ้ย มึงมาสอมรถ
เออ
ก็เขาเจ้าอยากขายเขาเจ้าก็ว่าดีเจ
เฮ้ยก็ว่าคือเลยเนาะ โอ้ยเฮ้ย
สามพันสามหกสิบบาท
สามพันสามหกสิบบาทพี่น้อง
สามเราแต่สามพัน
เออสามเอาสาม
สามพันสามร้อย
มาเลย
สามพันสามร้อย
สามพันสามร้อยหกสิบเขาบอกหกสิบบาท
เฮ้ยเนี่ย
ก็เรียกเอาแต่สามพัน
ตายมาเลย หนูจะบ้าเหรอคะ
เออ
เขาลดให้หกสิบบาท
รถ
เป็นการสืบเป็ดที่ห้ามากพี่น้องเอ้ย
ได้คือเสียสอง ลดหกสิบอย่างไรลด
โพดโพอลิอลอเนี่ย
ไปซื้อของที่ไหนคะ รถทางเยอะ
สามร้อยยังมีวะกูบ่ได้มีเงินน้อยนะ สามร้อย
โอ้ยจุกเลย
จบเพียงสำนี้พี่น้องเอ้ย
เบิดเลยเด้อนี่บ่ได้มีเงินซื้อด้วย
ว่าหาไม่ได้เอาในใจบาท
ปะเมื่อบัดนี้เมื่อจังได
สามพันสามร้อย
อาจ่ายไป
ห้ามไปส่งป้านะฮะ
ไหนทำไหน
เอาสิเอาเมื่อจังไดบาทเนี่ยใส่ท้ายรถ
ให้พ่อเท่าเดให้พ่อเท่าเดไปชงทุ่ง
หำ